ครับ ในตัวอย่างนี้เราสามารถตั้งชื่อเซลล์จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วได้ เช่นนะครับ รหัสพนักงาน หรือว่าชื่อเดือน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการที่จะสรุปนะครับ อย่างในตัวอย่างต่อไป เราต้องการที่จะสรุปว่ายอดขายของแต่ละเดือนเนี่ยมีค่าสูงสุดเท่าไหร่ ต่ำสุดเท่าไหร่ และค่าเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับจะเห็นว่าจะมีการใช้สูตรที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราต้องมานั่งตั้งชื่ออย่างเช่น แถบแสงในช่วงนี้แล้วก็ตั้งว่า Jan Feb หรือว่า Mar เนี่ยก็จะค่อนข้างเสียเวลา หรือถ้าเราต้องการจะตั้งชื่อตรงนี้ว่า EMP 01 EMP 02นะครับก็จะต้องทำซึ่งค่อนข้างจะเสียเวลามากในกรณีที่มีข้อมูลเยอะนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามีพนักงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็เดือน 12 เดือน เราสามารถใช้หัวตารางตรงนี้นะครับ มาเป็นการตั้งชื่อเซลล์ได้ โดยเฉพาะมุมบนสุดเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ตั้งชื่อเซลล์ได้เช่นเดียวกัน หลังจากทำเสร็จแล้วจึงค่อยลบทิ้งก็ได้นะครับ นะครับ วิธีการนำหัวตารางมาสร้างเป็นชื่อเซลล์นะครับ ให้แถบแสงข้อมูลทั้งตารางเลยนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้ แต่ถ้าในกรณีที่ตารางมีขนาดใหญ่ แถบแสงไม่สะดวกก็ใช้ปุ่ม Shift เข้าช่วยก็ได้นะครับ ให้คลิกเลือกที่ช่องแรกกด Shift ค้างไว้และดับเบิลคลิกที่กรอบนะครับไม่ใช่ fill handle นะครับ เป็นกรอบทางด้านขวา หลังจากนั้นก็กด Shift ค้างไว้แล้วก็ดับเบิลคลิกทางด้านล่างก็ได้นะครับ กรอบด้านล่างทำอย่างนี้2ครั้งเราจะได้ทั้งตาราง หลังจากนั้นไปที่แท็บ Formula นะครับ คลิกเลือก Create from Selection Shortcut ก็คือ Ctrl Shift F3 สังเกตว่าจะใช้ F3 ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็คลิก1ครั้ง หลังจากนั้นก็จะมี Dialog ปรากฏมาให้เราเลือกว่าเราจะใช้ Top Row หรือชื่อทางด้านบนตรงนี้ครับ เป็นชื่อข้อมูลหรือเปล่านะครับ Left Column ก็คือใช้รหัสพนักงานเนี่ยเป็นชื่อของข้อมูลในแต่ละแถวหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ตอบโอเคครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยเราก็มาดูรายชื่อที่กล่อง Name Box นะครับ เมื่อคลิกมาเราจะเห็นตัวเดิมตัวนี้คือ Data ขอดูเซลล์ก่อนนะครับ เซลล์ก็คือข้อมูลทั้งหมด ซึ่งชื่อตรงนี้จะอยู่ที่มุมบนซ้ายสุดนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเดือนอย่างเช่น Jan นะครับ จะเห็นข้อมูล C2 จนถึง C6 นะครับ มาดูของรหัสพนักงานนั้นตามด้วย underscore เล็กน้อยนะครับ อย่างเช่น EMP 03 นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถนำมาใช้ในการสร้างข้อมูลตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ เช่นผมพิมพ์ว่าเท่ากับ max Jan นะครับก็จะได้ค่าสูงสุด ก็คือ 51 นั่นเองในเดือน มกราเรามาดูนะครับในเดือนมกราก็คือค่าสูงสุดก็คือ 51 นะครับนั่นเอง จะเห็นว่าเราสามารถเขียนข้ามเลยครับข้ามชีตได้อย่างง่ายดายซึ่งนี่ก็คือประโยชน์นะครับ ทีนี้เรามาดูmin เท่ากับ max เอง ในกรณีที่ถ้าเกิดเราจำชื่อไม่ได้ นะฮะ ให้เรา <coughs> ไปที่ formula แล้วก็ use in formula ก็จะปรากฏชื่อ ให้เราเลือกในกรณีที่เราจำไม่ได้มีชื่อค่อนข้างมาก ตอนนี้ก็เรียกเป็น Feb แล้วก็เท่ากับ max เปิดวงเล็บนะครับ หรือจะกดคีย์บอร์ด F3 ก็ได้นะครับ กดคีย์บอร์ด F3 ก็ได้ในกรณีที่ไม่อยากเปลี่ยนแท็บไปไหน แล้วก็ตัวนี้เป็นเดือนมา โอเค Enter ได้เลยครับผมนี่ก็คือการใช้ประโยชน์จาก ชื่อที่มีอยู่แล้วในตารางนั่นเองครับ